ปลูกยางนาแล้วตายแบบนี้ไปดูสาเหตุกันครับ สาเหตุที่หนึ่งก็คือการขุดหลุมนะครับ จะปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าขุดหลุมแบบนี้ นี่ขุดหลุมแบบนี้นะครับ กว้างนี่ประมาณสักสิบเซนนะครับ ยาวก็สิบเซน ถ้าเกิดขุดแบบนี้แล้วปลูกนะครับ โอกาสต้นยางนาที่จะตายนะครับ มีแน่นอนนะครับ แล้วขุดแบบไหนนะครับ ต้นยางนาถึงจะไม่ตายนะครับ ต้องให้ขุดนะครับ หลุมนะครับ ให้มีความกว้างอย่างน้อยนะครับห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ยาวก็ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ หรือว่าห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ แล้วก็ทำการขุดลึกลงไปนะครับ หกสิบเซนติเมตรนะครับ วิธีการขุดนะครับ ให้ขุดลงไปสามสิบเซนติเมตรก่อน เพื่อนำดินนะครับ ส่วนที่เป็นหน้าดินเนี่ยไปกองไว้ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ขุดลงไปอีกนะครับสามสิบเซนติเมตร เอาดินที่อยู่ก้นหลุมนะครับ มากองไว้ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้บอกว่าเอาหน้าดินวางไว้ฝั่งนี้นะครับ อ่าเอาหน้าดินมาวางไว้ฝั่งนี้ ขุดลงไปสามสิบเซนนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ประมาณสามสิบเซนนะครับ แล้วก็ต่อไปขุดเอาดินนะครับ ดินก้นหลุมขึ้นมาวางไว้ที่ขึ้นมากองนะครับ ไว้ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อีกขุดลงไปอีกสามสิบเซนนะครับ ดูเหมือนจะยุ่งยากนะครับ แต่ว่าต้นไม้ของเรานะครับปลูกเสร็จ สวยงามโตไวนะครับ คุ้มค่านะครับ มีผลระยะยาวนะครับ อ่า โดยประมาณนะครับได้แล้ว ทีนี้ ขุดได้แล้วนะครับจะปลูก เอาดินนะครับ กองนี้ก็คือหน้าดิน ลงไปที่ก้นหลุมก่อน อ่าเขี่ยลงไปนะครับ อ่าดินลงไปแล้ว ตามด้วย ดินกองนี้ก็คือดินก้นหลุมนะครับ ตามลงไป ก็คือการสลับดินนะครับ เอาดินหน้าดินลงล่าง เอาดินก้นหลุมลงขึ้นข้างบนนะครับ เขี่ยลงมา ให้หมดนะครับ อ่า ได้แบบนี้ แล้วค่อยทำการขุดหลุมเล็กๆนะครับ ให้เท่ากับขนาดของ ตุ้มดินต้นกล้าของเรานะครับแบบนี้ แล้วค่อยทำการปลูกนะครับ ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ ยางนาก็จะโตไว สวย โอกาสตายก็มีน้อยนะครับ อ่าทีนี้มาดูสาเหตุที่สองนะครับ ก็คือการฉีก ถุงเพาะชำแล้วตุ้มดินแตกนะครับ เวลาจะปลูกนะครับ ถุงดินอาจจะฉีกยากครับฉีกแล้ว มันแตกแบบนี้นะครับ โอกาสที่ปลูกลงไปแล้วเนี่ยต้นยางนาจะตายนะครับ ก็มีสูงนะครับ ทีนี้ วิธีแก้ไขนะครับ ไม่ให้ ตุ้มดินแตกหรือว่าฉีกถุงแล้วตุ้มแตกนะครับ ให้นำนะครับ ต้นยางนาที่ทำการปลูกลงไปแช่ในน้ำอย่างน้อย ห้าวินาทีนะครับ อ่า แล้วก็นำขึ้นมานะครับ คว่ำ ถุงลงแล้วก็ดึงขึ้นง่ายๆแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็นำลงปลูกนะครับ วิธีปลูกนะครับ ปลูกให้เสมอกับพื้นดินนะครับ ถ้าหลุมลึกก็ดินลงไปก่อน วางลง กลบดิน ก็ทำการเหยียบให้แน่นนะครับ อ่า สองวิธีง่ายๆนะครับในการปลูกต้นยางนาปลูกแล้วไม่ตายสวยโตไว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ